อสม.รับเงินค่าเสี่ยงภัยเพิ่มอีก 3 เดือนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะ วันนี้ป้าปอมีข่าวดีมาบอกอสม.อีกแล้วค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบจ่ายเงินตอบแทนอสม.ป้องกันโควิด ตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2564 เป็นเวลาอีก 3 เดือนนะคะ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าที่ประชุมครม.นะคะ มีมติเห็นชอบในโครงการจ่ายค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.นะคะ ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 ที่พวกเราเรียกนะคะ จ่ายต่ออีก 3 เดือนค่ะ เดือนละ 500 บาทต่อคนค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อสนับสนุนบทบาทของอสม.ในการสื่อสารในการให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคโควิด รวมถึงสำรวจและติดตามอาการประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการฉีดวัคซีนในชุมชนด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีบทบาทของอสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันโควิดด้วยนะคะ โดยอสม.ก็จะช่วยเหลือฟื้นฟูด้านจิตใจแก่ประชาชนในระดับหมู่บ้าน ชุมชน แล้วก็พัฒนาประชาชนชุมชนของตนเองในการสร้างวิถีชีวิตใหม่ ป้องกันโรคโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 นี่นะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่อสม. 139,729 คน และอสส.หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุข 10,577 คน รวมทั้งสิ้นก็มี 1,050,306 คนค่ะ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าอสส.นี่ปฏิบัติงานที่ไหนก็ปฏิบัติงานที่เขตกรุงเทพมหานครนะคะ เพราะว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้เรียกว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เขาเรียกว่าอาสาสมัครสาธารณสุขเขตนั่นเขตนี่ก็ว่าไปนะคะ นอกจากนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังกำชับให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้ครอบคลุม อสม.และอสส.ทุกคนเลยค่ะ เพื่อจะลดความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เราเป็นคนไปบอกเขาเราก็จะได้ไม่ติดเชื้อนะคะ อสม.และอสส.ทุกท่านก็ต้องมีสุขภาพที่ดีค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีๆกับอสม.แล้วก็ยินดีกับอสม.ทุกท่านนะคะ ที่จะได้ค่าเสี่ยงภัยโควิดเพิ่มอีก 3 เดือนค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลามีเรื่องใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ